สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งกับคุณครูหญิงนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยผักสดสะอาดกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่น คุณครูหญิงจะชวนเด็กๆไปร้องเพลงกินผักกันเถอะเราก่อนนะคะ เดี๋ยวไปฟังเพลงแล้วก็ขยับตัวตามเพลงได้เลยนะคะเด็กๆ
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ร้องเพลงกินผักกันเถอะเราไปแล้ว เด็กๆบอกคุณครูสิคะ ในเพลงมีผักอะไรบ้าง อันแรกเลยอะไรคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะ กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาว ผักกาดขาว แตงกวา คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพา มะเขือเทศ สีดา ฟักทองกระหล่ำปลีใช่ไหมคะ ผักเป็นสิบอย่างเลยเด็กๆทานครบหรือเปล่านะคะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะ ก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะนำผักไปทำกับข้าวให้เรานั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องนำผักที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ยไปล้างก่อน แล้วต้องมีขั้นตอนในการล้างด้วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ อ่าไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุณครูหญิงสอนให้นะคะ ทำไมเราต้องล้างผักเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะเด็กๆนะคะชาวสวนที่เขาปลูกผักขายเนี่ยค่ะ เขาจะใช้ยาฆ่าแมลงนะคะใช้สารเคมีในการทำไมคะฉีดพ่นฆ่าแมลงต่างๆไม่ให้แมลงมากินผักกินใบผักของเขานะคะไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ได้ผลผลิตเพื่อนคุณครูหญิงปลูกผักขายค่ะ เพื่อนบอกว่าใช้สารเคมีเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆล้างไม่สะอาดเนี่ยเด็กๆก็จะได้ทานสารเคมีที่เขาฉีดฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงอันนั้นนะคะเข้าไปในร่างกายทำให้เป็นอันตรายนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการล้างผักที่ถูกต้องกันนะคะเด็กๆเชิญชมเลยค่ะ
วิธีล้างผักและผลไม้ที่ถูกต้อง ก่อนจะล้างต้องเตรียมผักและผลไม้ให้พร้อม ผลไม้ล้างทั้งผลนั่นแหละ ผักหัวและผักรากปอกเปลือกและตัดส่วนที่ทานไม่ได้ออก ส่วนผักใบคลี่ใบออกแล้วเคาะดินที่ติดอยู่ทิ้งไป ผักและผลไม้พร้อม ต่อไป ล้างผักด้วยน้ำไหลผ่าน เริ่มจากแช่ผักและผลไม้ในน้ำสะอาดแค่สองนาทีแล้วเปลี่ยนมาใส่ตะกร้าหรือตะแกรงเปิดน้ำให้ไหลผ่าน เพราะน้ำจะช่วยชะล้างสารตกค้างที่ติดอยู่ให้ไหลออกไป ใช้มือช่วยถูเบาๆประมาณสองนาที ก็ได้กินผักที่สะอาดปลอดภัยขึ้นแล้ว
สะดวกง่าย ประหยัดด้วย
แต่ถ้าอยากจะ advance ไปกว่านี้ ต้องนี่ ล้างผักด้วยน้ำส้มสายชู ใช้น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสี่ลิตรแช่ทิ้งไว้แค่สิบนาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด
เพราะความเป็นกรดของน้ำส้มสายชู สามารถชะล้างสารตกค้างได้ดีกว่าน้ำเปล่า
แถมอีกวิธีภาพมา ล้างผักด้วยเบกกิ้งโซดาหรือผงฟู
วิธีนี้เหมาะกับการล้างผักทีละมากๆ เริ่มจากการใส่ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตร ทิ้งไว้สิบห้านาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด
สรุปง่ายๆล้างผักก็เหมือนล้างมือก่อนรับประทานอาหารนั่นแหละครับควรทำทุกครั้งเพื่อความสะอาดปลอดภัย
ค่ะจากคลิปที่เด็กๆดูไปแล้ววิธีการล้างผักเด็กๆว่าเรามีวิธีการล้างผัก หลายวิธีไหมคะ อ่าหลายวิธีแล้วก็สิ่งที่ใช้ในการช่วยล้างผักให้สะอาดขึ้น จากในคลิปเด็กๆว่ามีอะไรบ้างคะ น้ำส้มสายชูค่ะน้ำส้มของเราที่เราจะต้องมีติดครัวนี่แหละค่ะนะคะเราใส่น้ำส้มสายชูไปนะคะหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำสิบส่วนเอาไว้ล้างผักในบ้านของเราแต่ถ้าเราล้างผักเยอะๆอย่างคนขายของนะคะเราก็จะใช้ผงฟูในการล้างแต่คุณครูหญิงจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งค่ะใช้เกลือก็ได้นะคะเด็กๆถ้าที่บ้านเด็กๆไม่มีน้ำส้มสายชูหรือว่าไม่มีผงฟู เด็กๆอาจจะใช้เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะช้อนที่เด็กๆตักอาหารเนี่ยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำสะอาดหนึ่งกระมังแล้วก็คนคนคนให้เกลือละลายแล้วก็เอาผักไปแช่แช่สัก สิบถึงสิบห้า นาทีมันก็สามารถลดยาฆ่าแมลงที่ติดมากับใบผักได้ผักของเราก็จะสะอาดขึ้นนะคะเด็กๆนำมาทานแล้วจะไม่เกิดอันตราย เด็กๆเริ่มล้างผักกันเป็นหรือยังคะ น่าจะเป็นแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างผักด้วยเวลาคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาหารให้เด็กๆทานนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้หมดเวลาแล้วคุณครูหญิงไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย